สวัสดีครับก่อน
สวัสดีครับ
ว้าว ว่าเฮ็ดหยังกินมื้อนี้
ผัดเผ็ดกะปอมครับ
โอ้ ได้หลายปานใดกะปอมมัน
พี่ครับ
ปาด เอา เฮ็ดผู้ละแผนกบ่นั่น
แม่นครับ
ผู้ใดเนี่ย ผู้ใดเนี่ยถืออันมีดอยู่
นี่ หลวงปู่เข็มนี่นี่
บ่ไหว เอา อันนี้อั่งเปาอุปคุตบ่นั่น พุ่นเด้ เนตรอุปคุต อันนี้พินอุปคุต อันนี้เด้
อีคิวอุปคุตครับ
เอา ขั้นแรก ฟักกะปอม ฟักกะปอมบ่ เอาครับ เบิ่งพระเอกน้อยช่องเฮาครับพุ่น
แผนกนี่สิตำกระเทียมกับบักพริกครับ
เออ มีหยังแหน่นั่น เครื่องปรุงมีหยังแหน่เอาใส่
เด็ดอันนี้ครับ
เออ เด็ดใบกะเพรา
ใส่เบิดเลยบ่
มา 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 เด็ดนำ เด็ดนำ
เด็ด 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 เด็ด
โอ้ ผะแดกกูเอ้ย ผะแดกกู
แผนก
เอาอาวุธไผมัน เอา เออ เด็ด เด็ดใส่จานนั่น เอากะปอมมาให้พ่อไอ้ฟัก เด็ด เอา สวัสดีครับ พบพ้อกับอุปคุตแชนแนล อีสานบุกเบิก ผัดเผ็ดกะปอมครับ เด็กน้อยไปหามามื้อนี้ พี่ครับ ฟักซะก่อน
เฮ้ย
ผัดเผ็ดกะปอมพี่น้อง ผัดเผ็ดกะปอมแซ่บๆ มื้อนี้
เดี๋ยวเอาไว้
แซ่บๆ พี่น้อง แซ่บๆ หอมใบกะเพราบ่ กำลังเตรียมเครื่องปรุงพี่น้อง
แผนกนี่นะ
แผนกนั่งเบิ่ง
แผนกหาวัตถุดิบก่อน คักแหลกคักบ่
แหลก ตอนนี้เนาะ แหลกเลย แหลกเลย มันหยังไง
พี่น้อง ผัดเผ็ดกะปอมพี่น้อง พบพ้อกับอุปคุตแชนแนล อีสานบุกเบิก ถิ่นเขางามน้ำคำนาดีครับ ประตูสู่ดินแดนดงเขต เขตศักดิ์สิทธิ์เจ้าปู่หัวหน้าคำเฮา เฮ็ดแนวกินกินเที่ยงครับเดี๋ยวนี้ บักตั้นดังไฟเป็นบ่ตั้น
ดังนี่ ออยไฟนี่
หากาไฟไป เออ
คุณกาไฟคาราบาว บาว บาว
เออ บักตั้นแผนกดังไฟ
แผนกดังไฟ
เออ
สบายเลย
เออ เอาพี่น้องครับ นี่ครับ เออ ตำแหลกๆ เด้อหมอ ตำมันเปลี่ยนกันตำก็กินน่ะ
เดี๋ยว
มันแหลกว่า เฮ้ย สิกินแบบนั้นเลยบ่
แหลก แหลก แหลก
โอ้ย เก่งแท้วะ โอ้โห โม่แตก
โอ้ย หอม
หอมหลายพี่น้อง
หอมหลายพี่น้อง <laughs> อั่งเปาว่า อั่งเปาอุปคุตครับ พินกับอุปคุต เนาะ มื้อนี้ล่ะผัดเผ็ดกะปอมสิเข้มคือสิแซ่บบุ
แซ่บ แซ่บ แซ่บ
แซ่บ หอมแซ่บ แซ่บ
ขนาดบ่ทันผัดก็หอมล่ะ
แล้วผักพริก ต้มกระเทียม เบี้ยมเบี้ยมเบี้ยม
กับหอมอันนี้
หอมหลายคือตาย
หอมผู้สาว
เอาพี่น้อง อันผู้ดังให้มันติดเด้อมื้อนี้ เฮ็ดไปดังไฟบ่
ได้กินแน่นอนมื้อนี้
ผัดเผ็ดกะปอมพี่น้องโอเคเอาขึ้น
นี่ติดละนี่ เรียบร้อย แหลกไป
อยากแล้วพอ
พอพอพอ ใส่ตะไคร้พวกมันตะไคร้หัวยิงไฟไหม นี่ตะไคร้
เออ
ตะไคร้หัวยิงไฟ
เอา
ไปไปไป
ตะไคร้ใส่
มาใส่
ตะไคร้ใส่
เอามาเอามาเอามาให้เบิด มาทำไม เอาให้เบิดเอามาให้เบิด
หมดแล้วหมดแล้วหมดแล้ว
ไปเลย
เรียบร้อยติด
นี่
โอ้ยเก่งเหรอวะ
นี่ พวกเราเป็นสายเสียบไฟด้วยนี่ยุ่งเรียน
เอา
สายต่อไฟ
ปึ๊บ
ใส่จาน
พี่น้อง ปึ๊บใบทับพัดบาดพี่น้องเอ้ย
ไป ใส่เลย เฮ็ดคือจังเสียบเดียว
เอาครับ
คนเดียว
เอาปิดใบกะเพราดีๆ
ควักควักควัก บริการนะ บักตันบักตันตัน อย่าเอาใส่หลายมึงกล้องเห็นโทรศัพท์บ่นั่น
มึงไฟแห้งมึง เห็นเห็นเห็น
มาซ้ำน่ะ
นั่นล่ะ
บึ้มบริการนะ
งั้นพาลูกน้องผัดเผ็ดกะปอมครับผัดเผ็ดกะปอม
น้ำบัว
ดับไฟเทียเดียวติด
เจ้าหัวหน้า ว่าเจ้าเฮ็ดรถสายฟ้าดี
เอาพี่น้อง ได้อุปกรณ์ละบาดนี้ที่เป็นการผัดบาดที่นี่
เพราะแล้วบอกบอกกูจะกินเบิดเลย
ปึ๊บ ขั้นตอนการผัดเอาตั้น
เอาร้อนๆเร็วเร็วหลายๆ
ไม่
น้ำมันใส่ นี่
โอเค อาเฮโย เยซู
ถ้าไปเด็ดลายมึงเผาไฟน้ำ
กิ้วพอแล้วกูจะตำจนโคก
มาตรฐาน
เห็นว่ากูตำจนโคกเมียกูจะ
เอาพี่น้องขั้นตอนการผัดแล้ว
ล่าง
กูของกูจนขับ
ครับ ไปเบิ่งบรรยากาศ
ตำพวกใหม่จนแตกเนาะ
เตรียมอุปกรณ์ครับน้องๆเตรียมอุปกรณ์ไว้แล้ว
พอแล้วพอแล้วพอแล้ว
อันนั้นฟักเรียบร้อยกับปอม
นี่ว่าเราไว้ใส่
เอาทิ่มเลยทิ่มขยะเลย
ในพินอัลบั้ม
เอาพี่น้องครับ
กินอัลบั้ม
เอา
โกยกล้อง
เชฟคิวสิจัดการแล้ว
ฮะ
กำลังขวดเครื่องหอมที่ตำแล้ว
มามาแล้ว เดี๋ยวเอาเพิ่งก่อนเอาเนื้ออันนี้ก่อนนี่
ควักร้อนแล้ว
เอาดิ
เอาพี่น้องเดี๋ยวอย่าเฝ้าอย่าเฝ้าน้ำมันเดือดก่อน
เฮ้ย ไม่คนไม่กูเด้อ
แน่
เอ๊ะสั่น
เอา
ทักกินน้ำมึง
อย่าเฝ้าเด้อพี่น้อง
ไม่คนไม่กันม้วนแนวนี่
กำลังรอน้ำมันเดือดอยู่ครับ
อีก30 ปี เราจะทำตามสัญญา
ขอเวลาอีก100 ปี
เออแม่น ให้มันออกเร็วๆ
นะครับพี่น้อง กำลังเตรียมการอยู่ครับตอนนี้
เฮ้ย
บอกพี่เนียงนี่
พินอยู่ใส่ดิ ตันมาเฮ็ดซอยกันแหม
กำลังเตรียมการอยู่ครับ เดี๋ยวอีคิวเชฟคิวสิจัดการ นะครับกำลังเตรียมการอยู่ครับตอนนี้
เฮ้ย
โอ้ย
เปิดไหม
มีปัญหาเหตุ
จงไว้เถอะเบิ้งจงไว้เถอะเบิ้ง
อู้เหรอบอก
เอาครับตอนนี้กำลังเตรียม
แต่กระปอบเนี่ยมันเร็ว
ไอ้เชฟอังเปา
ได้แม่ เสียกูอยู่
ไปเลย
ได้เด้
อ๋อ
ยื้อ
ไปเลย เอาเลยเอาเลยเอาเลย
เอาครับ
ใส่เลย
โอ้
โอ้ คุณครับฝีมือครับจวดจวด
ใส่เลย
จวดจวด ผัดเครื่องโอ้หอมหอมหอมในการครับในการ สุดยอดของอุปคุตเหรอครับนี่
กินเข้าไปในโทรศัพท์ซื่อ
การครับ เอาฮะนี่คนมึงดูคนให้มันแตกๆยังเอากระป๋อมใส่ป่ะนี่ เอาครับนี่เป็นการเข้าค่ายลูกเสือ อ่างเปาลงมา เอากระป๋อมใส่
ใส่เลย
ใส่กระเพาะ
ใส่ที่หลัง
ใส่ คนแตกๆป่ะนี่
คนคนคน
อย่าแลนเด้อขันคน
โอ้
โอ้
มันโตเก็บมันไม่ได้แดง
อย่า
น้ำมัน
เอาเคียบคิ้วครับ
พอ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 เก็บเป็นบ่เศร้าไว้เด้อ
พวกพ่อครับอุปคุตครับ
เฮ้ย
เก็บเป็นบ่ได้เศร้าไว้
สะออกก็ดี จูไฟเขา
โอเซโอเล่
ผัด
โอเลโด
โอ้หอมเถอะวะ
ไฟคือดับ
หอมเถอะวะหอมเถอะวะ
ไม่กินน้ำดอก ไม่กินน้ำดอก
ลงมาบอกเปา
หอมแท้
กินเข้าไปในโทรศัพท์
ไม่กินน้ำดอก
หอมแท้หอมแท้วะ อันนี้ไหม
เตรียมน้ำมากินด้วยหรือ
มึงครับ ครับโอ้หอมหอมหอม
อู้ขันได้กินมาเฮากินบ่ดีเด้นี่
หัวปี
เบิดก่อน
แม่นแล้ว
พี่มาเข้ากล้องสิเห็นบ่พี่นั่งเข้ากล้องสิพี่มานั่งข้างๆตัว
Thank you.
เป็นไหน ยำ
เอ๊
ห่อน
อ่ะเก็บอุปกรณ์ทาเอาเครื่องปรุงใส่ได้บัดเด้อ
โอ้โหห่อน
เอาเครื่องปรุงใส่
สากกระเบีย พวงสากกระเบียเลย เฮ้ย
น้ำ
ดำ
นาเบอร์เกอร์
ตั้งหน้าทั่วของเลย
ทหารหน่อย
เป็นไหน
ป้าบอกคิดรัวเอาว่าอ่านว่าใส่ใบกะเพราบ่ ป้า
เอาเครื่องปรุงใส่
ใส่เลยใส่เยอะ
เครื่องปรุงยาเผาใบกะเพรายาเผาเอาเครื่องปรุงมาใส่
ใส่เลย คือจะเซฟเดียวใส่เบิดเลยปะ
อ้าวใส่ใส่ ใส่ผงชูรสใส่ซ้ำไหนโอเค
โอ้
อีกจังหน่อยด้วย
เยอะ อันนี้ดิ
ชูรสรสดีใส่เยก เอาฮะนี่ คนเอากระเป๋ากระไผ่ใส่
ใบกะเพรา
เบากระไผ่ใบกะเพรา
หอมได้เบิดเลย้
เอ ย
อือหือ
เฮ้ยเฮ้ยบักตัน
เฮ้ย
ไปเอาจานมาไว้ใส่บ้านี่
จะอยู่ไก่ไหม
ไปเอาจาน
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยววิ่ง
วิ่งวิ่งเป่าวิ่ง
เร็วๆจาน
เอาพี่น้อง
จานไม่ตี นั่นแม่อยู่ในหม้อนั่นแม่ หม้อหุงข้าวนั่นแม่
เอาจานนี้ก็ได้นี่จานน้ำคิ้วนี่ นี่
ว่าเจ้าจานนั้นมันเป็นไง
เอาถือซ้อนไว้แต่เป่าถ้าซีมให้พี่น้องเบิ่งซีมเทละคน ซีมเทละคนนะ จูไฟเขา สุกแล้วนั่น เติบ เอาไผสิซีม
คิวก่อน
ขอก่อน
เอา ไป เคียบคิวใส่มาซีมใกล้ๆให้พี่น้องเบิ่งนะพี่กล้องพี่ ซีมเป็นตาแซ่บกันนะ อู้เป็นไง
บ่หวานเกินไป
บ่หวานเกินไปเอา
บ่เค็มเกินไป
เชฟอังเปาพี่กล้อง
บ่เลี่ยนเกินไปบ่กินดีกว่า
พี่ เอามา แซ่บปะ เป็นไง
ลงปาก
เอามาดิ
ยอด
เชฟ
พิน
พิน เชฟพิน
และเต้ากับพินเป่าก็เด้อลวกปากเด้อ
เอาเสียบ เอาเฮ็ดแล้วต้องเสียมเด้อ บ่เห็นหน้าวะโอ้
ลง
เอาเดี๋ยว
พอแล้วพอแล้ว
เอาเสียม โอ้เป็นไง
แม่แต่ละคนกินน้ำมัน
โอ้ยเอา เชฟตั้นเชฟตั้น
เทียบเนียน
เชฟเน็ตเอามาก่อใกล้กล้องกันนะใส่ ผัดเผ็ดกะปอมพี่น้องเป็นไง
สุดยอด
สุดยอด
ที่นี่กูจะ
เชฟตั้น
คนปาก
เอา
น้ำน้ำน้ำ
นั่งเลี้ยงกันดูนั่งเลี้ยงกันปิดกล้องเร็วๆสิปิดคลิปแล้วเอานั่งเลี้ยงกันนะนั่งเลี้ยงกัน พ้อกันคลิปหน้าสวัสดีครับเพิ่นเอา
พบกันคลิปหน้าสวัสดีครับ
พอกินมาสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
เบ ย เบยพ่อกับอุปชแนลอีสานบุกเบิกพ้อกันคลิปหน้าผู้ใดเข้ามารับชมก็ให้สีแห้ง
กูด very good very good
ฝากกดไลค์กด แชร์กดติดตามให้ น้องป.4ของเราพ้อกันคลิปหน้าสวัสดีครับยกมือ
สวัสดีครับ สวัสดีครับ